สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาคุยเรื่อง ฝรั่งศักดินาครับหรือศักดินาแบบฝรั่งนะครับ ก็ พอดีเมื่อวานได้ ดูภาพยนตร์ ของ Netflix เรื่อง Lady Chatterley หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็กล่าวถึง Lady อะครับ และ Lord Chatterley ใน สมัย หลังสงครามโลกครั้งที่1นะครับก็ ประมาณ100ปีที่แล้ว เกือบ100ปีประมาณ100ปีที่แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องว่าตัวเลดี้เนี่ยก็คือเมียของลอร์ดเนี่ย อันนี้เป็นศักดินาของเขานะครับลอร์ดนี่ก็คือลอร์ดนะครับถ้าจะเทียบกับไทยเราก็ประมาณพระยานะครับส่วนเลดี้ก็ประมาณคุณหญิง นะ ก็อาจถ้าก็คงจะงงกันขึ้นไปอีกเพราะว่าสมัยนี้ก็ไม่มีบรรดาศักดิ์แล้วก็เลยจะงงว่าเอ๊ะแล้วพระยานี่ใหญ่ขนาดไหนพระยานี่ก็จะเป็นข้าราชการนะครับที่ ชั้นผู้ใหญ่แล้วล่ะ ถ้าเป็นทหารเนี่ยจะเข้าใจง่ายก็ประมาณนายพลขึ้นไปแล้วนะครับพระยา ก็ ส่วนคุณหญิงเนี่ย ก็จะเป็น ไปโดยอัตโนมัตินะครับสมัยก่อนคือถ้าผัวเป็นพระยาเมียก็เป็นคุณหญิง โดยอัตโนมัตินะ ก็อ่ะส่วนฝรั่งเขาก็มีลอร์ดนะลอร์ด ก็มีเมียเมียก็เป็นเลดี้โดยอัตโนมัติเช่นกันนะ ลอร์ดนี่ก็ของฝรั่งเขา มันเป็นลักษณะของก็คล้ายๆบรรดาศักดิ์บ้านเราอะนะครับแต่ว่า ก็จะ ของโดยเฉพาะของอังกฤษนะตามเนื้อเรื่องเนี่ยในเรื่องที่เล่าเนี่ยเขาก็ จะเป็นลักษณะของ การสืบเชื้อสายมา แต่ดั้งแต่เดิมนะครับคือ สมัยก่อนเนี่ยอังกฤษเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์มาประมาณพันกว่าปีเหมือนคล้ายๆของบ้านเราเนี่ยแหละบ้านเราก็มีประวัติศาสตร์มา700กว่าปีนะครับเกือบเกือบพันปีแต่เขาก็เป็นเรื่องเป็นราวคือ ถ้าคุณเป็นขุนนางแล้วไปรบแล้วหรือทำให้กษัตริย์ พอใจเนี่ยกษัตริย์ก็จะ พระราชทานที่ดินให้ขุนนางคนนั้น ไว้ทำมาหากินนะครับ ระบบของอังกฤษเนี่ยเขา จะตกทอดกับลูกชายคนโต หรือถ้าไม่มีลูกชายคนโตก็ลูกชาย เท่านั้น แล้วก็ตกทอดทั้งหมดครับคือ มีที่ดิน100 ไร่ก็ต้องยกให้ลูกชายคนโตทั้งหมดทั้ง100 ไร่แล้วจะขายไม่ได้นะครับเขาห้ามขาย เพราะว่า เขาก็มีกฎหมายห้ามขายนั่นแหละ นะแล้วก็ จะไม่ตกกับลูกสาวหรืออะไร นะลูกสาวเนี่ยจะแบ่งเงินแบ่งอะไรให้ได้นะแต่ว่าที่ดินเนี่ยจะต้องตกกับลูกชายคนโตทั้งหมด บางคนเนี่ยเขาก็มีตกได้รับที่ดินตกทอดมา หลายชั่วรุ่นหลายร้อยปี ที่ดินพวกนี้ก็จะ ให้ชาวบ้านเนี่ยมาเช่า มาอาศัย อาจจะเช่านะครับเช่าก็คือจ่ายค่าเช่าหรือมาอาศัยก็จะต้องเสีย ลักษณะคล้ายๆภาษีอ่ะเรียกว่าเสียภาษีให้ เจ้าของที่ดิน ก็คือให้ลอร์ดเนี่ย ก็ แล้วก็ พวกลอร์ดเนี่ยเขา ก็จะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ใน บริเวณที่ดินของเขา คือที่ดินเขาที่ไม่ใช่100 ไร่ไม่ใช่พันไร่นะครับแต่เป็นหมื่นหมื่นไร่เลยอ่ะคือให้กันแบบทางจังหวัดเลยอะไรแบบนั้นน่ะคุณคือแม่งให้เยอะมากอ่ะสำหรับคนที่ทำงานดีๆอ่ะ ก็จะได้ที่ดินเยอะมาก เคยมีการพระราชทานที่ดินให้ แม่ทัพอังกฤษคนหนึ่ง ที่ อเมริกานะ ใหญ่กว่าประเทศอังกฤษเสียอีกครับ คือ ถ้าอยากให้ก็ให้อ่ะที่ดินก็เยอะมากอ่ะ <laughs> นะก็ มันก็เป็นระบบที่แปลกครับ คือไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยก็มีการได้รับพระราชทานที่ดินกัน เหมือนกันแต่ว่าบ้านเราไม่ได้ห้ามขายบ้านเราไม่ได้มีกฎว่าจะต้องยกให้ลูกชายคนโตเท่านั้นอะไรแบบนี้นะก็ จะไม่เหมือนของแต่ของฝรั่งทางยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะมีลักษณะของกฎคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่มาอาศัยอยู่เนี่ยก็แน่นอนแหละครับก็ต้องเกรงใจเกรงกลัวเจ้าของที่ดินก็คือต้องเกรงใจ เกรงกลัวพวกลอร์ดเนี่ยเพราะว่าถ้าพวกลอร์ดเขาไม่ให้เช่าที่ไม่ให้อยู่เนี่ยมันก็ลำบากนะ แล้วก็ โดยตัวผมเองเนี่ยผมไม่เคยไปประเทศอังกฤษนะครับคือไม่เคยเหยียบแผ่นดินอังกฤษนะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังถึงประเทศอื่นซึ่งคล้ายๆกัน คือประเทศอิตาลีนะ ก็มีเพื่อนที่บ้านเขาเป็นเจ้าของที่ดินแบบนี้คือจริงๆไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะครับเป็นเจ้าของเมืองเป็นเจ้าเมืองเลยแหละ ก็ อันนี้เขาจะไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเป็นเจ้าเมืองเนี่ยเขาจึง บ้านเขาจึงไม่ได้เป็นหลอดไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเทียบกับของอังกฤษเนี่ยเขาจะ ประมาณเป็นเจ้าชาย ก็เป็นเจ้าชายนั่นแหละของเมืองเขาก็เป็นเจ้าชายแต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับเป็นเจ้าชายเฉย ก็เจ้าชายแล้วก็ถ้ามีลูกก็ลูกก็เป็นเจ้าหญิงอีกนะแต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์คือเมื่อก่อนเขาก็บ้านเขาก็เป็นกษัตริย์นั่นแหละแต่ว่า พออิตาลีเขาก็มีการเปลี่ยนการปกครองไปมานะครับก็ ตอนหลังก็เป็นแค่เจ้าชายเจ้าหญิงนะ ก็เป็นเจ้าของที่ทั้งเมืองอะครับเมืองทั้งเมืองอะก็ต้องเสียภาษีให้เขาอะหรือเสียค่าเช่าให้เขาอะ ก็ แล้วก็จะมีบ้านตากอากาศเหมือนในไอ หนังในภาพยนตร์ที่ผมดูเมื่อคืนนะ ก็คือจะมีบ้านตากอากาศใหญ่ๆแล้วก็มีที่ดินกว้างๆแล้วก็มีการ เลี้ยงสัตว์พวกไก่ฟ้าพวกนกพวกอะไรพวกนี้กวางอะไรไว้ยิงเล่นนะ บ้านเพื่อนผมเขาก็มีที่ผมเคยเล่าไงครับว่าเขาเอาเรือ เอาปืนที่โคตรใหญ่อะใส่เรือไปยิงนกเป็ดน้ำอะไรประมาณนี้ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับก็มีคนดูแลสัตว์มีคนที่แบบ ดูแลปลามีเนื่องจากว่ามันมีลำธารผ่านในที่ดินเยอะเนี่ย ในที่ตากอากาศของเขาเนี่ยก็จะมีคนที่ตกปลาเก่งเขา จะ ไอคนตกปลาเก่งเนี่ยเขาก็จะตกปลาเก่งกันมาทั้งตระกูลนะครับคือ คอยช่วยเจ้าของที่ดินเนี่ยตกปลาพาเจ้าของที่ดินหรือแขกของเจ้าของที่ดินเนี่ยไปตกปลา หรือพาไปล่าสัตว์ก็แล้วแต่ความเก่งของแต่ละคนนะแต่ก็สืบเชื้อสายกันมาแบบย้อนไปเป็นร้อยปีพันปีอ่ะบ้านนี้ก็จะทำอยู่แต่ไอ้ตกปลาเนี่ยทำอยู่แต่กับล่าสัตว์เนี่ยดูแลเพาะไก่เพาะกวางอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะก็ มันไม่เหมือนกับบ้านเราดังนั้น เขาจะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจในเรื่องศักดินาหรืออะไรแบบนี้ชนชั้นเนี่ยไม่เหมือนบ้านเรานะครับแล้วเราก็ ไม่ควรที่จะไปเข้าใจแบบฝรั่งเพราะว่ามันเป็นคนละระบบกัน นะครับของฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นระบบที่เรียกว่าศักดินาสวามิภักดิ์ feudal lord นะครับ อะไรพวกนี้มันไม่เหมือนบ้านเรา คือเขามีชนชั้น เขามีเจ้าของที่ดินเขามี คือมันแบ่งแยกกันชัดเจนอ่ะแต่ของบ้านเราอ่ะ มันไม่มีแบบนั้นนะครับบ้านเรานี่คือค่อนข้างจะเสมอภาคกันอ่ะ แล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้เกิดมา ในตระกูลขุนนางเนี่ย ที่เมืองที่ฝรั่งเนี่ยคุณโอกาสอะไรของคุณเนี่ยมันจะน้อยมาก คือคุณต้อง มันยังไงอะอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยเขาจะมีสภาขุนนางก็คือวุฒิสภา ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับวุฒิสภาบ้านเรานะครับวุฒิสภาของเขามันเป็นโดยตำแหน่งคือ คุณเป็นลอร์ดเนี่ยคุณเป็นเซอร์อะไรพวกนี้หรือคุณเป็นเจ้าของที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเป็นสมาชิกของ วุฒิสภาไปโดยอัตโนมัติอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เหมือนกับบ้านเรา แล้วก็ ถ้าคุณเป็นอย่างที่ผมบอกถ้าคุณเป็นลูกของคนเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยคนเลี้ยงไก่ฟ้าที่เอาไว้ยิงอ่ะคนลูกของคนตกปลาอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดกาลครับมันไม่ได้เปลี่ยนได้แบบบ้านเรา บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย คือเปลี่ยนได้แม้แต่คุณเป็นทาสอ่ะคุณก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจากทาสมาเป็นขุนนางได้นะ มันไม่เหมือนกันแต่ของเขาเปลี่ยนไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนเลี้ยงไก่คุณก็ต้องเลี้ยงไก่ไปคุณเป็นช่างทำรองเท้าคุณก็ต้องเป็นช่างทำรองเท้าไป ก็เหมือนเยอรมันน่ะ เยอรมันนี่ก็ชัดเจนหรืออังกฤษก็เหอะ นามสกุลแทชเชอร์ แทชเชอร์แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนมุงหลังคาจากอะหลังคา ที่มันทำจากจากทำจากแฝกอะไรพวกนี้ หรือ คนเยอรมันชูมักเกอร์อย่างเงี้ยชูมักเกอร์คืออะไร คนทำรองเท้าครับมุลเลอร์คือ เจ้าของโรงสี เห็นไหมครับเขาจะต้องทำอาชีพนั้นสืบเนื่องกันมาแต่บ้านเราเนี่ย พ่อขายก๋วยเตี๋ยวลูกเป็นวิศวกรก็ถมเถไปหรือพ่อเป็นหมอลูกเป็นผู้ว่าก็มีอะไรแบบเนี้ยมันไม่เหมือนอย่างของเขานะ ดังนั้น เราต้องเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันแล้วเราอย่าไปตีความว่ามันเหมือนกันแล้วมันรวมเอามา ที่จะเอาความคิดแบบฝรั่งมาใช้กับไทยเพราะว่าเราก็เอาความคิดแบบไทยไปใช้กับฝรั่งไม่ได้นะครับ ถามว่าคนเขาเนี่ยเขา เรียกว่าอะไรอ่ะเขา ชอบพวกเจ้าของที่ดินพวกนี้ไหม โดยที่ผมเห็นมานะเขาก็ที่แน่ๆแหละคือเขาเกรงใจเขาเกรงกลัว เพราะว่าถ้าเจ้าของที่ดินเขาไล่ที่เนี่ย เขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนมันไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ที่ว่าเรามีเงินเราจะไปเช่าที่ไหนก็ได้แต่ที่เมืองนอกเนี่ยคุณมีเงินเนี่ยแต่ถ้าเจ้าของที่ดินเขาไม่ให้เช่าอ่ะแล้วเขาบอกต่อกันนะว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นคนเลวมันเป็นคนที่ไม่จงรักภักดีนะ คุณจะไม่มีที่อยู่เลยเพราะคุณจะไม่สามารถไปเช่าอยู่ที่ไหนได้เลย คือที่ดินมันก็เป็นของไอ้พวกเจ้าของที่ดินพวกนี้ ทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้คือจะอยู่ยากมาก อย่างในเรื่องเนี่ยในไอ้ภาพยนตร์เนี่ย ไอ้พระเอกซึ่งมันเป็นคนเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ไปคบชู้กับเลดี้เนี่ยพระเอกมันโดนไล่ออกไปต้องไปอยู่สกอตแลนด์ครับคือต้องอพยพต้องหนีข้ามประเทศไปเลยคือสกอตแลนด์กับอังกฤษมันคนละประเทศกันนะ มันอยู่ในสหราชอาณาจักรแต่ว่าอังกฤษก็คืออังกฤษสกอตแลนด์ก็คือสกอตแลนด์นะ มันต้องหนีมันต้องไปอยู่สกอตแลนด์เลยเพราะอะไรเพราะว่า เจ้าของที่ดินในอังกฤษไม่มีใครเขาให้เช่าไม่มีใครเขาให้อยู่เพราะไอ้เนี่ยมันไปล่อเมียเขานะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น ผมไปกับเพื่อนเนี่ย ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะ คือชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเกรงใจมาก ชาวบ้านจะมาคุกเข่า แล้วก็มีอะไรเนี่ยเขาจะแบบเอาใจอ่ะแบบ อยากได้อะไร มาโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยที่ กรุณามาเดินผ่านหน้าร้านอะไรแบบเนี้ย มันแปลกมากอ่ะซึ่งมันไม่เหมือนกับคนไทยมันไม่เหมือนกับสังคมไทยนะคือเราอาจจะมองว่าเฮ้ยฝรั่งเขาไม่มีเจ้านายเขาไม่มีวรรณะไม่มีศักดินาไม่มีอะไรไม่ใช่ครับฝรั่งมันโคตรมีเลยแล้วฝรั่งมันก็ยังบ้ากับไอ้เรื่องพวกนี้อยู่อ่ะ คือ ก็เขาก็ต้องบ้าเพราะว่าถ้างั้นเกิดเขาไม่ให้เช่าที่ดินน่ะคุณเปิดร้านเปิดอะไรเปิดบริษัทเปิดอะไรก็ตามเจ้าของที่ดินเขาไม่ให้เช่าอ่ะคุณต้องระเห็จไปเลยนะ <laughs> มันเป็นที่มันเป็นสิทธิ์ขาดของเขาเขาสงวนสิทธิ์ขาดของเขาไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วมันไม่ใช่แบบตำบลบางคนก็มีที่ระดับหมู่บ้านระดับตำบลบางคนไม่มีที่ระดับแบบเป็นเมืองอ่ะ นะครับเป็นเมือง มันก็อย่างเงี้ยแหละนะครับมาแล้วก็อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย เจ้าผู้ครองนครเจ้านายฝ่ายเหนืออะไรแบบเนี้ยก็เสื่อมอำนาจลงไปแล้วไม่มีอำนาจอะไรแต่ในยุโรปเขายังมีอำนาจอยู่ นะฮะเขายังเป็น prince เป็น princess เป็นดยุคเป็นอะไรของเขาอยู่เป็นลอร์ดเป็นเซอร์เป็นอะไรของเขาเขายังเป็นอยู่เขามีอำนาจทั้งทางการเมืองแล้วก็มีอำนาจในที่ดินของเขา ก็ มันก็ คือผมได้ยินคำว่า ชนชั้นคำว่าอะไรแล้วก็บอกว่าฝรั่งเขาไม่มีชนชั้นไม่ใช่ครับฝรั่งเขามีชนชั้นยิ่งกว่าเราอีกแล้วชนชั้นเขาเนี่ยหนักหนามากอย่างในไอ้ภาพยนตร์เนี่ย อีตาหลอดเนี่ยซึ่งไปรบมานะแล้วก็ขาเดี้ยงแล้วก็หำพังด้วยก็ เลดี้อ่ะนางเอกก็เลยไปมีชู้เลยเพราะว่าพระเอกมันหำพังอ่ะ คือ ไอ้หลอดเนี่ยเขาก็ จะทำเหมืองครับ เขาก็มีเงินอ่ะเขาก็จะทำเหมืองมาลงทุนกับเหมืองอะไรแบบเนี้ยนะก็ทะเลาะกับนางเอกว่า นางเอกเขาบอกว่า หลอดเนี่ย ทำเหมือนแบบว่า คนในที่ดินน่ะไม่ใช่คนน่ะคือเหมือนเป็นเครื่องจักรเหมือนเป็นเครื่องหาเงินเขาไม่ได้เห็นอะไรไอ้หลอดเขาก็บอกว่าข้า ตัวข้าเนี่ยเป็นชนชั้นปกครองนะแต่นางเอกบอกว่ามันอย่างนี้มันไม่ได้ปกครองอย่างนี้มันกดขี่ คือมันก็มีหลอดที่ดีมีเจ้าของที่ดินที่ดีมีเจ้าของที่ดินที่แม่งบ้าอะไรแบบเนี้ยมันก็มี ซึ่งมันจะต่างจากไทยนะครับ ไทยเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไหมน่าจะเคยนะครับ คือเรื่องอย่างแม้แต่ทาสอย่างเงี้ย สมัยที่เรายังมีทาสอ่ะ ทาสก็ไม่ได้อยู่ลำบากลำบนนะครับคุณอย่าไปเอาภาพจำจากเรื่องนางทาสอะไรมาที่โอ้โหเอาจับทาสมาเฆี่ยนมาอะไรฮะ อะไรนะ
บอกเองว่านางทาก
จับทาสมาเฆี่ยนเล่นอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ
วีดับเบิล
เอาทาสอย่างนี้นะ ทาสเนี่ย ทาสในบ้านผมบ้านพ่อแม่บ้านปู่ย่าตายายผมเนี่ยทาสเนี่ยอยู่โคตรสบายอะครับทาสมันไม่มีงานอะไรให้ทำคุณใช้ทาสทำอะไรไม่มี
โอ้โห
แล้ว ทำไมเขาถึงซื้อทาสกัน ไม่ใช่ว่าเขาต้องการแรงงานอะไรหรอกครับเขาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องให้ทาสมันทำเขาเป็นข้าราชการเขาเป็นขุนนางเขาซื้อทาสเพราะว่ามันมาขายตัว เขาก็สงสาร อ่ะก็ซื้อมันไปซื้อแล้วทำอะไรให้มันทำอะไรมันไม่มีอะไรให้ทำก็ไม่ต้องทำอะไรไงครับก็อ่ะ ที่บ้านก็กว้างขวางเอาไปปลูกกระต๊อบอยู่กันไปอยู่ นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะไม่ต้องมาให้เห็นก็ได้ เขาไม่ได้มีการ ไป แล้วไม่ได้ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับทาสคือมันไม่ใช่อยู่ดี นายทาสเนี่ยจะไปเรียกทาสมาเฆี่ยนเล่นหรืออะไรแต่เรื่องการเฆี่ยนทาสเนี่ยมันก็มีจริงๆแต่เนี้ยจะเป็นทาสเชลย มี มันก็มีนะครับคือ เป็นแม่ทัพไทยเราเนี่ยแหละ ก็เกลียดพม่ามากเพราะว่าเขาเป็นมอญนะครับ เขาก็จะ ให้จับ พม่าเฉลยเนี่ย ซึ่งเป็นทาสเฉลยเนี่ยมาเฆี่ยน เพื่อว่าจะได้สำราญได้ยินเสียงพม่าร้องสำราญนะครับ ก็มีแต่ว่านั่นเป็นทาสเฉลยส่วนไอ้ทาส ธรรมดาเนี่ยมันก็อยู่สบายๆแหละ ทาสเนี่ย บ้านเราเนี่ย ส่งเรียนหนังสือนะครับ บางคนเนี่ยทาสบางคนเนี่ยก็เป็นข้าราชการใหญ่โตก็มีบางคนเนี่ย ก็ไปทำธุรกิจอะไรก็มี ผมขี้เกียจจะหันกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นชั้นเนี่ย เป็นชั้นไม้สักนะ ทาสน่ะเขาเอามาให้ที่บ้านผม เนื่องจากว่า เขาเคยเป็นทาสในเรือนเบี้ยนะแล้วก็พอเลิกทาสเลิกอะไรแล้วเนี่ยไล่ให้ไปไหนก็ไม่ไปเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปทำอะไรเนื่องจากเขาไม่มีอาชีพไม่มีอะไร ที่บ้านผมก็ให้เงินเขาไปบอกว่า ไปกลับบ้านไปที่ไหนก็บ้านอยู่ไหนเอาเงินไปแล้วก็ไปตั้งเนื้อตั้งตัวนะ ก็เขาก็เลยไปทำปางไม้ครับ ก็เขาก็เลยมีไอ้พวกนี้เอามาให้เยอะแยะเลย ก็ คือเราไม่ได้รังแกบ้านเรามันไม่ได้มีการรังแกทาสนะผมถามแบบคนรุ่นแก่ๆเนี่ยที่เขาเกิดทันทาสอ่ะ ก็บ้านเราไม่มีการรังแกทาสแล้วทุกคนก็จะพูดตรงกันหมดว่า จริงๆแล้วเขาไม่เคยไม่ยุ่งไม่เคยเห็นตัวทาสเลยด้วยซ้ำ คือบางทีไปเดินเดินอยู่ในเขตบ้านเนี่ยเราไปเจอว่าเนี่ย เฮ้ยทำไมบ้านเรายังมีทาสยังมีไอ้ครอบครัวนี้อยู่วะก็มันเลิกทาสไปแล้วทำไมมันไม่ไปวะ ก็ต้องเรียกมาแล้วก็บอกว่าเอาเงินไปตั้งตัวเอาหรือลูกหลานเองจะเรียนหนังสือไหมถ้าลูกหลานเองจะเรียนหนังสือเอาเดี๋ยวค่าส่งเรียน บ้านเราไม่ได้ไปรังแกทาสนะครับเราไม่ได้ไปเฆี่ยนตีทาสและแน่นอนครับในถึงขนาดทาสเนี่ยเรายังไม่เฆี่ยนตีไม่ไปรังแกไม่ไปอะไรมีแต่สงสาร ว่ามันไม่มีเงินมันลำบากมันไม่มีวิชาความรู้ ไอ้แค่คนที่มาเช่าที่หรือมาอาศัยอยู่เนี่ย เขายิ่ง โอ้โหเขาไม่ไปยุ่งหรอกครับ คุณดูอย่างเรื่องอะไรนะ เรื่องปริศนาครับ ที่มีท่านชายอ่ะท่านชายก็มีคนอยู่ในเขตบ้านเขาเนี่ย ก็เยอะ เขาก็ช่วยนะก็คือก็ ให้เงินให้ทองให้ที่อยู่ให้ที่กินให้อะไร คือบางคนก็อยู่แบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกันสรุปว่ามันไม่เหมือนกันนะครับระบบสังคมระบบ อะไรเนี้ย มันคนละแบบกันคุณอย่าไปเข้าใจไม่ใช่ว่าไปเรียนเมืองนอกมาแล้วคุณก็ไม่เคยเจอกับ ชนชั้นที่เขาเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วคุณก็ไปฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแล้วบอกว่าอุ้ยเจ้าของที่ดินทุกคนจะต้องรังแกคนในที่ดินแล้วเหมาไปว่าคนไทยก็จะต้องทำแบบนั้นมันคนละแบบกันนะ อ่ะ ก็เอาประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเอ๊ะอ้าวลืมอีกแล้วคือถ้าจะซื้อน้ำยารมดำนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาโทรมา ไลน์มาแชทมานะครับ หมายเลขโทรศัพท์มันก็มีนะ แล้วก็ถ้าจะไปถามหมายเลขโทรศัพท์ผมหรือวิธีติดต่อกับผมใน ไอ้ Lazada ใน Shopee อ่ะผมตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าผมตอบเนี่ยมันก็จะปิดร้านผมเงินที่มันติดผมอยู่มันก็จะไม่จ่ายผมนะครับคือลำพังทุกวันนี้แค่ขายของในไอ้
โอ้โหยาก
Lazada ไอ้ Shopee เนี่ยผมก็ลำบากอยู่แล้วนะ อย่าให้ผมต้องถูกปิดร้านเลยนะครับ เนี่ยคือเราเห็นไหมครับคุณเห็นไหมระบบมันโคตรจะผมว่ามันแย่นะมันเหมือนผมเป็นทาสมันเลยอ่ะ ผมโคตรเบื่อเลยผมไม่อยากจะขายในนั้นเลยนะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะซื้อในนั้นเพราะมันสะดวกคุณก็ซื้อแต่ถ้าคุณจะให้ผมบอกเบอร์ผมหรือว่าวิธีติดต่อผมบอกไม่ได้ ผมตอบอะไรไม่ได้เลยถ้าตอบปั๊บอ่ะมันเจอปั๊บมันปิดร้านผมเงินที่มันติดผมอยู่อ่ะ มันไม่ให้ผมอ่ะ ผมเจ๊งนะครับมันลำบากนะ ดังนั้น มันมีวิธีที่คุณจะหาได้อยู่แล้วล่ะ ว่าเบอร์โทรผมเบอร์อะไรจะติดต่อผมมาทางเฟซมันเฟซผมก็หาโคตรง่ายเลยอ่ะเบอร์โทรมันก็มีนะ ก็ไม่ต้องไปถามผมในนั้นเพราะถามมีหลายท่านถามครับแล้ว
มันจะมีปัญหา
มันมีปัญหา
ตัดคะแนนมากๆมันจะปิด
แล้วก็ ไอ้ของเนี่ยนะครับมันก็มีรูปปืนรูปอะไรนะ มันก็ มันผมไม่ได้ขายปืนครับแล้วปืนอ่ะผมบอกถามหน่อยเหอะว่ามันจะมีปืนไหมครับที่ราคา300 800อ่ะ ฮะปืนอะไรครับมันจะราคา300 800แล้ว มันใช่เหรอครับมันจะมีเหรอครับปืนราคา300 800มีตรงไหนผมก็จะไปซื้อเหมือนกันนะถ้ามัน300 800เนี่ย มันไม่มีนะ
ไม่มีปืนขายว่างั้นแหละ
แล้วก็มันไม่มีปืนขายผมไม่ได้ขายปืนผมขายน้ำยาแล้วทำไมมีรูปปืน
ขายรถ
คุณขายน้ำมันเครื่องอ่ะ
ยังมีรูปรถเลย
มันมีรูปรถน่ะ มันมีไหมครับรถคันละ 1,200 รถคันละ800รถคันละ300มันมีไหมครับมันก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วแต่มันมีรูปรถอ่ะ ค่ะบอกอย่างที่ผมบอกบ่อยๆ อะไรนะที่ดาราเขาไปโฆษณากันเยอะๆอ่ะ ที่พวกพี่เวีย ร้านยางอ่ะ เจ้าเสื้อเรื่องผ่อน 0% 10 เดือนบออะไรนั่นน่ะ อ่ะแล้วทำไมมันมีรูปพี่เวียครับถ้างั้นพี่เวียขายพี่เขาขายพี่เวียเหรอครับก็เปล่านะ ใช่ไหม มันจะมีแต่รูปขวดน้ำยาเนี่ย มัน
มันไม่สื่อ
ไม่ มันไม่สื่อนะครับ มัน การมีรูปปืนมันก็ไม่ได้ความว่าผมขายปืน <laughs> มีคนนึงบอกว่าถอดประกอบได้ไหมอันนั้นเป็นกระเป๋าปืนครับก็ถามว่าถอดประกอบได้ไหม ผมก็งงตอนแรกอ่าน
อ่านภาษาไทย
มันถอดประกอบอะไรวะว่ามันเป็นกระเป๋าปืน
เขียนภาษาไทยให้ชัดเจน
ก็เขียนแล้วครับ คุณเมียบอกให้เขียนให้ชัดเจนก็เขียนแล้วครับกระเป๋าปืน
<laughs>
แล้วเขาจะมาถอดประกอบอะไรอะครับกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าปืนถอดประกอบได้ไหมผมก็บอกว่าไม่ได้ครับมันเป็นกระเป๋าปืนครับ
อ่าน
เป็นโม่หรือเป็นแม็ก กระเป๋าสำหรับใส่ปืนลูกโม่ครับมันไม่ใช่ปืนนะครับไม่ใช่ปืนต้องเน้นย้ำหลายรอบมากว่ามันไม่ใช่ปืนผมขายกระเป๋าจริงๆผมไม่ได้ขายปืน กว่าจะเข้าใจนี่ก็ถามตอบกันประมาณชั่วโมงกว่า ว่ามันไม่ใช่ปืนมันจะมีเหรอครับปืนกระบอกละ400 500อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะ โอ้โหแล้วบางคนก็มาแบบว่า อะไรนะ ลูกเท่าไหร่ ลูกอะไรลูกอะไร กับไอ กระเป๋าปืนเนี่ยครับฝรั่งก็มีครับฝรั่งคุยภาษาปากีสก็มี บอกว่า เนี่ย จะซื้อ มันเป็นของอะไร มันเป็นรูปในรูปมันเป็นรูป1911อะนะมันถามว่าเป็น1911ใหม่หรือเก่า ผมก็บอกว่ามัน กูไม่ได้ขายปืนกูขายน้ำยาเนี่ยมันเป็นน้ำยาเว้ยแต่มันบอกมีรูปปืน บอกว่ามันก็มีรูปปืนอ่ะ มันไม่ใช่นะผมคือแบบปวดหัวมากเลยกับไอ้เรื่องเนี้ยจนตอนหลังผมก็เลยไม่ต้องมีรูปปืนแล้วปวดหัวเนี่ยถ้ามีรูปกอไก่ก็ไม่รู้ว่าคิดว่าผมขายไก่หรือเปล่านะมีตัวหนังสือกอไก่มีตัวหนังสือปอปลาเดี๋ยวก็หาว่าขายไก่ขายปลาหรือเปล่าเนาะ งงครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ